สวัสดีเจ้า วันนี้มีไมตรี แชแนล จะปากุคนมาที่บ้านเกิดของมีไมตรี ที่อำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเจียงไฮ้เจ้า ขออนุญาตภาคไทยปนเมืองภาคเมืองปนไทยไปนะคะ จะมานำเสนออาหารเหนือแบบเหนือสุดเจ่นเหนือแต๊ๆเหนือจนบ่ฮู้จะมีเหนือเต้าอี้ตีไหนแหมนะคะ ด้วยฝีมือการปรุงของเชฟท้องถิ่นที่เป็นพี่ป้าน้าอาของมีไมตรีเองนะคะ
เหนือไปเหนือบอดอะ น่ากินล้ำขนาด
ความน่ารักสุดๆไปเลย มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง โอ้โห ละลานตาไปหมดเลยนะคะ และล้วนแต่เป็นของชอบของโปรดมีไมตรีทุกอย่างเลย นั่นไง แมงมันจ่อม นั่นไง แกงบะก๊วยเตเซป่าน้อย นั่นไง แกงสะแล นั่นไง แมงมันจ่อมอีกครั้ง และอันนี้เพิ่งเคยกินครั้งแรกค่ะ แกงบวบใส่ปลาแห้งนะคะ และยำใบชาเลอค่ามากๆ แกงบะนุนโต้ยก็มีนะคะ และแกงบะนุนก็ต้องกินกับสะเรียมค่ะ สะเรียมเท่ากับสะเดานั่นเองนะคะ
เรียมจากคุณอาอุไร
สะเรียมของทางภาคเหนือนี่แบบขมเอาเรื่องเลยนะคะ เวลารับประทานก็กัดกรวมลงไปแบบนี้นะ แล้วนี่ค่ะ เชฟไข่แก้วใส่ปลาแห้งมาจุกๆเลย สุดยอดความอร่อยที่หาที่ไหนไม่ได้ จริงๆนะคะ สะเรียมขมๆแต่เราชอบนะ ขออนุญาตรับประทานไปยิ้มไป แล้วก็ชมเชฟไปแบบนี้ค่ะ และสิ่งนี้ก็คือยำใบชานะคะ ยำใบชาใบเวียงเนี่ย ฝีมือของเชฟสาคร มาจากบ้านห้วยน้ำกืนแท้ๆเลยค่ะ บ้านห้วยน้ำกืนก็เป็นแหล่งโฮมสเตย์ธรรมชาติที่น่าท่องเที่ยวมากๆอีกที่หนึ่งนะคะ ของอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายนะ อย่าลืมไป search ดู ส่วนนี้เป็นของโปรดของมีไมตรีนะคะ ก็คือแมงมันจ่อมและแกงสะแล by เชฟอัมพร โคตรโคตรอร่อยเลยนะทุกคน โอ้ย ความคลุกคลิกความเครื่องแน่นต้องยกให้เขาจริงๆค่ะ ต้องขอบคุณคนสำคัญของมีไมตรีก็คือพี่สาวนะคะ คุณพี่บานชื่นที่จัดการทุกอย่างให้ค่ะ น่ารักสุดๆ นี่ไข่ปาล์มนะตัวเอง และนี่คือยำหนังเจ้า แล้วก็แกงเครื่องในไก่เจ้า นี่แหละค่ะบรรยากาศยามเช้านะคะ เชฟสายพินสีนวลของเราก็มาส่งแกงผักกาดน้อยให้กับหลานนะคะ ขอบพระคุณนักๆเลยเจ้า ยำหนังก็มาแกงฮังเลก็มีก๋วยจั๊บกาดเจ้าแม่ขัดจาน แกงผักกาดน้อย แกงโฮแล้วก็น้ำพริกป่าจากเชฟไข่แก้ว มีผักนึ่งมาโตย อันนี้มกแมงมัน โอ้ย อันนี้เชฟรัตนาหิ้วมาจากบ้านใหม่พัฒนาเลยนะคะ ดูฟีลอาหารเช้า แบบเลิศๆของเรามันก็เป็นอย่างนี้ล่ะค่ะ อยากให้ทุกคนได้ลองจังเลยอะค่ะ อาหารเหนือแท้ๆที่อาจจะหารับประทานไม่ได้ในร้านอาหารนะคะ อาจจะหาทานได้แต่รสชาติอาจจะไม่ได้ฟีลความเหนือเป๊ะๆแบบนี้นะคะ การกลับบ้านเกิดของมีไมตรีแต่ละครั้งนะคะ ก็เป็นความสุขมากๆจริงๆค่ะ อยู่บ้านเกิด รู้สึกอิจฉาเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ได้กลับมาทำงานที่บ้านแล้วก็อยู่ที่บ้านเกิดมากๆเลย หวังไว้ว่าสักวันหนึ่งมีไมตรีก็จะได้กลับมาอยู่บ้านเกิดบ้าง
แต่สำหรับ
คลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีเจ้า